มันก็มันก็พูดยากคือความรู้สึกเราชอบอยู่จุดนี้ด้วยเราเราเป็นคนที่ชอบอิสระค่ะแต่สิ่งจูงใจคือเราอยากปลูกพืชที่ ยั่งยืนแล้วได้กินตลอดไปแล้วก็อยากปลูกพืชผสมผสานคือได้ขายบ้างแจกบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอัญพัฒน์เมธีสิริศรีกูล ครูปลา วันนี้อยู่แหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล สไตล์กศนทับพริก จะมีอะไรดีอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับ พบกับผมอุเทนชูวาตอนนี้เราอยู่ที่สวน แหล่งเรียนรู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณพี่เจ้าของแหล่งเรียนรู้นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว คุณพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าอรนุชคำจันทร์ค่ะ
อ่าหรือพี่นุชนะครับ ผมขออนุญาตเรียกพี่นุชนะครับ
ค่ะ
เออพี่นุชครับ ผมอยากรู้ว่า ที่มาและแรงบันดาลใจที่พี่นุชมาทำสวนตรงนี้นะครับ เป็นยังไงฮะ
อันดับแรกนะคะที่ไปนอกค่ะ พอไปแล้ว มันไม่เป็นดังที่คิดค่ะก็กลับมาก็มาหาปลูกผัก
ปลูกผักทำสวนเกษตรตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ครับเอ่อพี่นุชแล้วมีหน่วยงานไหน ที่เขาเข้ามาช่วยส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนในการทำเกษตรตรงนี้บ้างครับ
อ๋อก็จะเป็นกศนค่ะก็ มาสอนทำวิธีทำอ่าเกี่ยวกับพวกอ่า ปุ๋ยชชีวภาพค่ะแล้วก็สอน อ่าชาวบ้านหรือนักเรียนก็เป็นเกี่ยวกับ น้ำยาล้างจานพวกอะไรนี่ค่ะ
ครับ เอ่อพื้นที่ที่พี่ทำเกษตรตรงนี้นะครับ มีกี่ไร่ แล้วก็ การบริหารจัดการน้ำของพี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ อ่าที่พื้นที่ตรงที่ทำเน้นๆคือเป็นผักหวานค่ะสามไร่ แล้วก็ แหล่งน้ำก็คือสระ ขุดสระสองสองบ่อใหญ่แล้วก็ เจาะน้ำบาดาลดึงโซลาร์เซลล์เข้ามาค่ะแล้วพักน้ำไว้ที่บ่อค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือเอา ปั๊มน้ำเป็นของอ่าฮอนด้าค่ะก็ยิง น้ำออกมาจะเป็นเป็นสปริงเกอร์ค่ะ
อืมครับ แล้วมันเพียงพอต่อการทำเกษตรใน รอบฤดูกาลไหมครับ ทั้งปีไหมฮะ
พอค่ะ ทั้งปีค่ะ
พอทั้งปีนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยผมเห็นพี่ปลูกเยอะแยะมากเลยตั้งแต่ข้างหน้ามาเนี่ยไม่ทราบว่าแหล่งอาหารที่พี่ผลิตพี่ปลูกอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะก็จะเป็น ที่เน้นๆก็คือผักหวาน แล้วก็จะปลูกอ่ ต้นไม้เป็นพี่เลี้ยง คือ อ่า แคค่ะ ต้นแคแล้วก็เป็น มะขามเทศ แล้วโซนข้างหน้าก็จะเป็นมะม่วง แล้วก็เป็นดอกกระเจียวค่ะ แล้วก็โซนทางนู้นก็จะเป็นมะพร้าว มีพริก ก็มี อ่า ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ใบกะเพราโหระพาค่ะ
อืมก็
จะเป็นกล้วยด้วยค่ะ
อ๋อก็คือของที่เราใช้
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้อยู่ในครัวเรือน
จ้ะ
นะครับครัวเรือนที่ปลูกเองใช้เองได้
จ้ะ
อะไรที่มันเกิดปลูกได้เนาะ
ค่ะ
แล้วผมเห็นพี่ปลูก เยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับพี่มีการบริหารจัดการไม้ป่าเป็นยังไงครับที่มันจะอยู่ด้วยกันได้แบบนี้ฮะ
อ๋อ อ่า ผักหวานนี่มัน มันต้องใช้ร่ม ร่มเงาค่ะ คือจะเอา อ่า ตัว อ่า ดอกแคเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็มะขามเทศค่ะ
ได้ที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นยังไงพี่มีการบริหารจัดการรายได้ ยังไงบ้างครับ
อ๋อ ช่วงนี้ก็ แรกๆอ่ะมัน มันเพิ่งเริ่ม ผักหวานนี่เพิ่งเริ่มค่ะ ได้ปีแรกก็ จะได้ สี่วันห้าวันก็ได้สี่ห้าร้อยค่ะ แล้วก็ โซนลงมาก็จะเป็นพริกค่ะ พวกพริกเนี่ยค่ะ กิโลละห้าสิบหกสิบแล้วแต่ราคาค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็น ดอกกระเจียวหวาน ป่ามะพร้าว
ครับก็ถือว่าเป็นรายได้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผักหวานนี่ขายกิโลเท่าไหร่ครับ
อ่า ถ้าเข้ามารับที่สวนนี้กิโลละร้อยค่ะ
กิโลละร้อย
ค่ะ
พี่ก็เก็บได้ตลอดทั้งปีไหมครับ
ค่ะ ตลอดทั้งปี
ตลอดทั้งปีนะครับก็คือหลักๆคือผักหวาน
ค่ะ ค่ะ หลักๆผักหวาน
นะครับ พี่นุช ทำตรงนี้น่ะ มันเกิดความสุขหรือความภาคภูมิใจยังไงบ้างครับ
ก็ ภูมิใจค่ะ เพราะว่าที่ดูผ่านๆมาแถวแถวนี้ก็ไม่มีใครที่ทำแบบนี้ค่ะ ปลูกผักหวานที่มันปลูก ปลูกยากมากค่ะ ความสำเร็จของพี่ก็คือปลูกได้